สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ตามสองงานไฮเกรดจีนนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องส่องแผงกล่องนี้นะครับ High Grade Gundam Atlas นะครับผมสำหรับกล่องนี้นะ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นงานของค่ายอะไร ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ดูลักษณะกล่องถ้าใครรู้ก็บอกหน่อยละกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเหวยเม่ยหรือเปล่านะนะครับผมผมจำไม่ได้ ผมจำไม่ได้ ผมเคยโพสต์ไปแล้วล่ะนะครับ แต่ผมจำค่ายไม่ได้นะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดของตัวชิ้นงานตัวนี้กันนะครับ ว่าในกล่องนี้มันได้อะไรบ้างนะครับผมก็ค่ายอะไรไม่สำคัญนะ ขอแค่ประกอบออกมาแล้วมันดูดีก็พอนะครับผมก็วันนี้นะครับก็จะมาเป็นไกด์เพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับโมจีนนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนละกันนะว่า มันเป็นตัวที่น่าเล่นหรือเปล่านะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดู box art กันสักหน่อยนะครับด้านหน้ากล่องนะครับก็จะเป็นกันดั้มแอตลาสแบบนี้นะครับผมที่ขี่เรือขี่เรือเพยางนะนะครับแบบนี้นะผมว่าดีไซน์มันเท่ดีนะครับสำหรับตัวกันดั้มแอตลาสนะครับผมนี่ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ อืมอันนี้ด้านข้างกล่องนะครับ ตัวงานแท้นะครับผมก็มีสติ๊กเกอร์ที่ต้องติดค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้ก็น่าจะไม่ต่างกันนะนะนะครับ เอ่อ เคยประกอบงานแท้มาแล้วนะครับเหมาะที่จะทำสีมากกว่านะสำหรับตัวกันดั้มแอตลาสนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็มาดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปเปิดกล่องพร้อมกันเลยครับ หลังจากเปิดกล่องออกมานะครับผมก็เหลืองๆเลยนะฮะโทนสีของตัวกันดั้มแอตลาสนะครับก็จะเหลืองๆแบบนี้นะครับดูจากซองที่ ใส่มาอย่างเงี้ยเหมือนค่ายสตาร์เหมือนกันนะนะครับเหมือนค่ายสตาร์เหมือนค่ายเหวยเมยนะครับที่เขาจะแพ็คแพ็กเกจมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนับถุงกันสักหน่อยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณห้าถุงใหญ่นะครับอ่ะ ที่สังเกตดูนะครับถุงนี้จะมีสติ๊กเกอร์อยู่นะครับก็อย่างที่บอกนะสติ๊กเกอร์ค่อนข้างเยอะนะครับ ห้าถุงใหญ่นะครับผมแล้วก็ มีคู่มือนะครับคู่มือก็จะทำเป็นแบบว่าเหมือนของ เหมือนของงานแท้เลยนะครับผมก็จะเป็นแผ่นพับแบบนี้นะครับ อืมถ้าเป็นเหวยเมยนะครับก็จะเป็น ไม่น่าจะเป็นคู่มือแบบนี้นะ อืมช่างมันนะครับค่ายอะไรก็ไม่รู้ละเดี๋ยวค่อยประกอบกันดูนะครับ ก็เป็นแผ่นพับแบบสี่แผ่นแบบนี้นะครับผมเหมือนกองงานแท้เลยนะครับ ด้านหน้าด้านหน้าของเมนวลนะครับก็จะมีกันดั้มแอตลาสอยู่นะครับ มีรูปแบบนะครับมีไกด์ในการติด decal ติดสติ๊กเกอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม อันนี้เขาไม่มี decal น้ำมาให้นะเท่าที่ดูนะครับ อืม น่าเสียดายเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอนับแผงกันสักหน่อยนะครับในคู่มือนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่ามีอยู่สิบเอ็ดนะครับมีสิบเอ็ดแผงนะครับถือว่า กลางๆไม่เยอะไม่เยอะนะครับผมคู่มือก็ประมาณนี้นะครับ มาดูถุงแรกกันก่อนนะครับถุงแรกเนี่ยจะเป็นถุงสีขาวนะครับจะเป็นชุดเกราะด้านนอกของเขานะครับ เอ๊ะผมจำได้ว่าผมสั่งแบบที่มี decal น้ำหรือเปล่าวะ ทำไมผมไม่ได้ decal วะ เออ ไม่เป็นไรนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดกันทีหลังนะครับผม มาดูแผงแรกกันก่อนนะครับแผงสีขาวนะ เฮ้ยเนื้อดีเว้ยเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยเนื้อสัมผัสดีครับเนื้อสัมผัสดีจริงๆ ดูเรียบๆเนียนๆนะครับไม่ได้มีขี้พลาสติกอะไรด้วยนะ เท่าที่ดูก็ไม่ได้เป็น undergrade ด้วยนะครับเป็นเกรดธรรมดาธรรมดานะครับ เอาแต่เนื้อแต่เนื้อดีนะเนี่ยใช้ได้เลยนะ เออจำค่ายไม่ได้วะ อืมถือว่าโอเคนะครับอันนี้จะเป็นแผงอีกแผงหนึ่งนะครับก็จะเป็นแผงเบิ้ลนะ เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ จุดเชื่อมต่อของแผง runner ก็ถือว่าเล็กดีนะครับนี่ ถือว่าเล็กดีนะครับน่าจะเก็บรอยเกรดได้ได้ง่ายอยู่นะครับ ด้านการประกอบเดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่เราประกอบกันอีกทีนะตอนรีวิวการประกอบอีกทีนะครับ ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยนะช่วงนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาไลฟ์ประกอบ แล้วก็คุยคุยกันนะครับบ่นๆกันไประหว่างทางแล้วกันนะครับผมก็ ไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูแผงต่อไปกันครับ สำหรับถุงนี้นะครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งถุงนะครับสักครู่ อันนี้จะเป็นในส่วนของ อที่มันเป็นแพยางของเขานะเป็นช่วงโครงด้านในอะไรแบบนี้นะครับ ข้อตรงข้อต่อต่างๆนะครับ ดีเทลก็ดีอยู่นะพอใช้ได้นะครับพอใช้ได้นะ อืมอืมอืมก็ไม่ได้แย่นะครับถือว่า ก็ยังได้มาตรฐานโมจีนยุคหลังๆนะครับผมที่แบบเออการประกอบการต่อการ รายละเอียดของตัวงานเนี่ยมันดูดีขึ้นดูสวยขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะแม้ไม่รู้ชื่อค่ายก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้จะเป็น beam saber นะครับเอฟเฟกต์ beam saber นะครับก็ถือว่าเป็นปกตินะ อืมหนึ่งชิ้นนะครับอ่ามาดูในส่วนของสติกเกอร์กันบ้างนะครับสติกเกอร์เนี่ย ค่อนข้างที่จะยับเยินมาเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับผมก็คงจะไม่ติดนะเพราะว่าสติกเกอร์พวกอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบนะครับยังไงก็เดี๋ยวจะลองไปแต้มสีทำสีเอาก็แล้วกันนะครับ เป็นบางๆนะถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของพื้นที่สำหรับเหยียบแพยางอย่างเงี้ยนะฮะ รายละเอียดดีนะเส้น คือแบบ detail ที่เขาแบบก๊อปลอกมาเนี่ยคือมันก็คมดีอยู่นะเนี่ย เห็นไหม มันก็ยังเห็นชัดเจนไม่ได้ร่องตื้นอะไรนะครับก็ถือว่า เป็นอีกตัวที่โอเคอยู่นะสำหรับกันดั้ม Atlas นะครับ งานแท้ก็อยู่ประมาณ แปดร้อยเก้าร้อย นี่แหละมั้งนะครับ อืม ไม่รู้ว่ายังยังหากันได้ง่ายอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะต้องรอ resale นะสำหรับงานแท้นะครับโอเคไปดูแผงต่อไปกันนะครับ อันนี้จะเป็นในอีกถุงหนึ่งนะครับ ถือว่าแยกถุงมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมถุงไม่ได้ยัดอัดแน่นมานะครับผมก็ยัง ยังได้คุณภาพอยู่นะครับก็แยกถุงมาอย่างนี้นะครับทำให้ตัวชิ้นงานไม่ขูดขีดกันผมถือว่าโอเคนะ อืมอืม ดีนะ ดีเลยแหละ นะครับรายร่องต่างๆเนี่ยไม่ได้ตื้นนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะ อืม ในส่วนของแผงสีดำต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ดูว่ามันมีรอยมีอะไรนะครับผมก็ยังถือว่าดีอยู่นะ ดู detail ของเนี่ยชิ้นเนี่ย อันนี้เป็นชิ้นหน้าอกมั้ง อืม จุดเชื่อมต่อ runner เนี่ยเล็กๆเองนะ นะครับตัดออกมาเนี่ยแทบไม่ต้องเก็บรอยเกรดเพิ่มเลยนะ ก็เป็นเกรดตรงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถุงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ เอ่อมีอาวุธด้วยนะครับอาวุธบ้างนะครับพ่วงปืนแล้วก็ในส่วนของ backpack ของแพยางนั่นเองนะครับ อ่ะมีชิ้นส่วนหลุดมาด้วยระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ เอ่อ ก็ดีนะปกติอ่ะถ้าเป็นพลาสติกที่มันเป็นสีดำแบบนี้นะครับมันจะค่อนข้างที่จะมีรอยขูดขีดนะครับผมแต่ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้เนียบดีนะครับ ด้วยความที่เขาไม่ ได้ยัดกันมาด้วยแหละแล้วก็ พลาสติกอ่ะถ้าปกติถ้าเป็นสีเข้มถ้าเป็นงานจีนทั่วๆไปนะครับเมื่อก่อนนะมันจะมีมันจะมีรอยนะครับรอยของการทำพลาสติกแม่พิมพ์ที่มันทำออกมาไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้ดูเป็นพวกขาแขนกลของเขาขากลที่มันเป็นแพยางเขานะ เออใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ก็เป็นแผงเดียวกันนะครับผมที่เป็นเบิ้ลมาอีกหนึ่งแผงนะครับ อืม ไปไปดูถุงสุดท้ายกันครับ อันนี้จะเป็นถุงสีเหลืองนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ detail ต่างๆของตัวหุ่นนะครับ ปกติโทนหุ่นของตัวกันดั้ม Atlas นะครับผมเขาก็จะเป็นสีขาวแดงดำนะครับที่อ่าเป็นเป็นสี base หลักๆของตัวหุ่นของเขาอยู่นะครับ อันนี้เหลืองแบบเหลืองเลยนะ เหลืองอ๋อยเลยแหละนะครับ มันไม่ได้เป็นเหลืองหม่นๆหรือว่าเหลืองอันนี้นะครับ เหลืองอ๋อยเลย เหลืองเหลืองเหลืองสวยเลยแหละนะครับ ผมก็เป็นเหลืองอย่างนี้เลยนะครับ ก็ลายร่องก็ดีนะ detail ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ นี่ดูเส้นเขาตรงนี้นะครับ ก็คมดีอยู่นะครับ อืมแผง runner ก็โอเคนะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆนี่เห็นไหมนี่สมมติว่าเราเอาออกมาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็นิดเดียวเองนะ อืมเก็บรอยเกตแล้วก็ประกอบมาก็น่าจะสวยดีนะครับ แยกสีมาบางจุดก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างสัญลักษณ์ตัว V ที่อยู่ตรงเอวเขานะครับ ก็แยกมาให้นะครับ แต่บางส่วนก็ไม่แยกมานะครับทำไมก็ไม่ทำให้มันครบก็ไม่รู้นะสำหรับงานตัวนี้นะครับผม อืมอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับตัวกันดั้ม Atlas ตัวนี้นะครับ โอเคครับมาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นงานของงานพี่จีนนะที่ผม pre-order มาจากฝั่งพี่จีนเนี่ยก็ประมาณ เจ็ด วันนะครับเจ็ดวันก็ของมาถึงนะครับ สินค้าก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ บาท ก็ถือว่าราคาดีอยู่นะครับ เป็นงานของค่ายอะไรอันนี้จำไม่ได้จริงๆอ่ะไม่แน่ใจนะ เอ่อถ้าบอกว่าเป็นของเหวยเม่ยนะครับผมก็ อืมจำได้ว่าถุงมันไม่ไม่เป็นแบบนี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ายไหนก็ไม่สำคัญนะครับ ว่างานเราประกอบมาเนี่ยถ้ามันโอเคก็โอเคนะนะครับสำหรับความรู้สึกนะครับหลังจากที่แกะกล่องส่องแผง unbox นะครับดูแผงของเจ้ากันดั้ม Atlas ตัวนี้นะครับ แผง runner มีประมาณ สิบเอ็ด แผงนะครับเท่าที่ดูคือเนื้อสัมผัสดีนะ ดีนะอันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้อวยนะเอาเอาตามที่แบบสัมผัสจริงๆนะครับเนื้อสัมผัสค่อนข้างที่จะดีนะครับผิวของพลาสติกเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบเนียนดีนะครับแล้วก็ไม่มีคราบพลาสติกอะไรเลยนะครับแผง runner ที่เขามีมาให้นะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆของแผง runner กับชิ้นงานเนี่ยคือเล็กนิดเดียวเล็กนิดเดียวนะครับถ้าเก็บรอยเกตปุ๊บก็อาจจะครีมตัดนิดเดียวนะครับก็เก็บนิดๆหน่อยๆนะครับอาจไม่ต้องเก็บเลยก็ได้นะครับถ้าเป็นครีม God Hand นะครับก็น่าจะน่าจะโอเคนะครับงานก็น่าจะออกมาดูสวยแล้วก็ดูสมบูรณ์ดีนะครับ ในส่วนของด้านการประกอบนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาประกอบกันอีกทีนะครับอันนี้ยังบอกไม่ได้นะว่าการประกอบจะเป็นยังไงนะครับจะแน่นหรือเปล่าจะมีจุดซ่อมจุดเหลาจุดคว้านหรือเปล่านะครับจะเจ็บนิ้วหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีในส่วนของด้านการประกอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะกล่องส่องแผงวันนี้นะครับสำหรับกันดั้ม Atlas นะครับก็ feel แรกนะหลังจากที่แกะกล่องมาก็ถือว่าโอเคนะงานงานงานดูดีเลยทีเดียว นะครับ สุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานจริงงานแท้นะครับผมเราประกอบของที่เราชื่นชอบนะครับสิ่งที่เราชื่นชอบเนี่ยก็ปลายทางก็สวยงามเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแท้งานจริงเนี่ยก็ เพลินสนุกนะครับประกอบในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เรารักนะครับผมก็ ขอให้เล่นอย่างมีความสุขก็แล้วกันนะครับผมเงินใครเงินมันอันนี้ไม่ว่ากันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับจะมีตัวไหนมารีวิวหรือมีตัวไหนมาแกะส่องแผงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็มาดูกันว่านะครับตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนมารีวิวนะครับอาจจะเป็นตัวนี้แหละนะครับหรือจะเป็น เอ็ม จี เอส ดี ที่ผมแกะกล่องส่องแผงไปเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอา เอ็ม จี เอส ดี ก่อนละกันตัวนี้มาแกะกล่องส่องแผงตัวนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อย เป็น คิว คิว ไปละกันนะครับผมก็ประกอบกันตามกันไม่ทันละนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับเอออ๋อเดี๋ยวอย่างนึงแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะถ้าใครสนใจนะครับตัว Gundam Atlas ตัวนี้นะครับผมก็ไปตามกดตามตามกันได้นะครับสำหรับ ตัว Gundam Atlas นะครับโอเคไปจริงๆแล้วสวัสดีครับ